สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ theTabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการสร้างแคมเปญโฆษณาสำหรับการทำ Amazon KDP นะคะ ซึ่งประเภทของการทำแคมเปญโฆษณาก็มีอยู่ 2 แบบเนาะก็คือการทำแบบ automatic เลยนะคะ แบบอัตโนมัติกับแบบ manual ก็คือการตั้งค่าเองทั้งหมด และแบบ manual เนี่ยก็คือแยกย่อยออกเป็น 2 แบบ ก็คือการทำ Target แบบว่าใช้ keyword นะคะ หรือว่าการทำ Target ตามสินค้าที่เรามีเนาะซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยจะสอนการทำแคมเปญทั้ง 3 แบบเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นแนะนำให้ทุกคนฟัง intro ตรงนี้ให้จบก่อนเนาะก่อนที่จะไปเริ่มวิธีการสร้างแคมเปญนะคะ จะได้รู้เนาะว่าเราควรจะเริ่มทำแคมเปญแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทำไมเราถึงจะต้องทำโฆษณากับ Amazon KDP ด้วย การทำโฆษณาในที่นี้นะคะ ไม่ได้การันตีว่าเราจะมียอดขายนะ โอเคไหมเรามาปรับ mindset กันตรงนี้ก่อน การทำโฆษณาคือการที่ตัว Amazon เนี่ยจะช่วย push สินค้าของเราให้ไปโผล่ต่อหน้าลูกค้ามากที่สุด ให้ลูกค้าเห็นสินค้าเรามากที่สุด ซึ่งขายได้ไม่ได้ก็จะอีกเรื่องหนึ่งโอเคไหมแต่อย่างน้อยคือสินค้าของเราเนี่ยมีโอกาสที่ลูกค้าจะเห็นมากขึ้น มากกว่าคนที่ไม่ได้ทำ ad นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะทำยังไงให้สินค้าเราขายได้ล่ะ ก็คือง่ายๆเลยก็คือว่าสินค้าเราจะต้องดีนั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่าถ้าสินค้าเราไม่ดีอะต่อให้สินค้าเราเอาไปโชว์หน้าลูกค้าเยอะๆเอาไปวางแผงต่อหน้าลูกค้าเยอะๆมันก็ไม่มีใครซื้อนึกออกไหมสินค้าดีในที่นี้คือ 1 ก็คืออาจจะเป็น keyword ดี นึกถึงตอนที่เราทำสมุดหรือทำหนังสือตอนที่เราโพสต์ขายอะค่ะ มันจะมีด้านล่างใช่ไหมที่ให้เราใส่ keyword ทั้งหมด 7-8 อันอะตรงนั้นแหละ ใส่ keyword ดีๆเนาะรวมไปถึงชื่อหนังสือด้วยนะคะ รวมไปถึงปก อันนี้สำคัญมากชื่อหนังสือกับชื่อปก ก็จะเป็นหน้าตาของสินค้าเราที่แบบให้ลูกค้าจะเห็นปุ๊บจะคลิกหรือไม่คลิกนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะ เวลาบางทีแบบในเมื่อปกเราสวยชื่อสินค้าเราดึงดูดเนาะอาจจะแบบดึงดูดให้ลูกค้าเห็นแล้วแบบอุ๊ยสวยจังเราคลิกเข้าไปดู แต่ว่าถ้าสมมติคลิกเข้าไปดูแล้วบางทีแบบด้านในอาจจะยังไม่โอเคอะ description ไม่โอเค ยังไม่มี A+ content ไม่มีแบบว่าด้านในมีอะไรทำอะไรให้มันน่าดึงดูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีลูกค้าก็อาจจะไม่ซื้อก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูสินค้าเราก่อนเนาะว่าเราทำเขียน description ดีหรือยังทำ A+ content แล้วหรือยังนะคะ ตรงนี้ทีมทำวิดีโอสอนขั้นตอนการทำเอาไว้หมดแล้วนะคะ ในช่องนี้ใน playlist นี้ก็ลองไปดูได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือรีวิวค่ะ ก็ถ้ามีลูกค้าซื้อแล้วก็เขียนรีวิวให้เราและเขียนดีอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ ลูกค้าคนอื่นๆแบบดึงดูดมีง่ายต่อการตัดสินใจสั่งซื้อมากขึ้นถูกไหมทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเป็นแบบ สินค้าใหม่เลยยังไม่มีรีวิวเนี่ยอาจจะต้องลองพิจารณาใช้ Account อื่นมาซื้อแล้วก็เขียนรีวิวนะคะอาจจะให้แบบญาติพี่น้องซื้อแล้วก็เขียนรีวิวให้เราอะไรแบบนี้นะคะก็ประมาณนี้เนาะก่อนทำแคมเปญโฆษณานะคะแนะนำให้ทุกคนทำสินค้าของตัวเองให้ดูดีก่อนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเรามาเริ่มวิธีการตั้งค่าแคมเปญโฆษณากันค่ะอย่างที่บอกเอาไว้นะคะว่าแคมเปญโฆษณามีอยู่2แบบก็คือแบบ auto กับแบบ manual เนาะเริ่มต้นเลยเนี่ยทับทิมจะแนะนำให้ทุกคนทำเป็นแคมเปญแบบ manual ก็คือการตั้งค่ากำหนดเองก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเราเริ่มต้นแบบ auto เลยเนี่ยตัว AI ตัวระบบเนี่ยเขายังไม่รู้ว่าเขาจะต้องใช้คำ keyword อะไรที่จะใช้กับสินค้าของเราหรือว่าเอาสินค้าของเราไปโชว์ในกรณีไหนเขาไม่มีข้อมูลอะไรเลยเนื่องจากว่าเราแบบใหม่มากนะคะก็เลยจะแนะนำให้ทุกคนทำเป็นแบบ manual ก่อนเราป้อน keyword อะไรต่างๆป้อนประเภทสินค้าที่เราต้องการยิง ad เข้าไปก่อนซึ่งทำ manual ตรงนี้อาจจะทำสักอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์ก็ได้รอให้เราได้ยอดขายก่อนนะคะให้เราได้ยอดขายสักนิดนึงพอเรามียอดขายแล้วระบบเขาก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับสินค้าของเราแล้วว่าแบบเราต้องใช้ keyword ประมาณนี้นะต้องใช้ค่าคลิกประมาณนี้นะเขาก็จะได้มีข้อมูลเอาไปทำ auto แคมเปญมากขึ้นนั่นเองนะคะก็คือให้ลองทำ manual อยู่ประมาณ2สัปดาห์เนาะ manual ตรงเนี้ย แนะนำให้ทำทั้ง2แบบเลยทั้ง Target แบบ keyword กับทั้ง Target เป็น Product นะคะจากนั้นแล้วเนี่ยค่อยมาดูว่าสินค้าอันไหนขายดีอ่ะเราค่อยมาตั้ง auto แคมเปญสำหรับตัว winning product ก็ได้เลือกเฉพาะสินค้าที่มันขายดีที่เราขายดีก็ได้เราจะได้แบบว่าไม่เปลืองค่า ad ไปกับสินค้าที่มันแบบขายไม่ค่อยออกอะไรแบบนี้นะคะโอเคเนาะบอกก่อนเลยนะคะว่าการทำ ad เนี่ยไม่ได้การันตียอดขายนะและการทำ ad อะช่วงแรกๆจะใช้เวลามากๆเพราะว่าระบบจะต้องเรียนรู้ว่าแบบสินค้าเราเป็นยังไงเกี่ยวกับอะไรมี keyword ยังไงใช้ค่าคลิกเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้มียอด ค่ายอด impression ยอด impression ก็คือการมองเห็นน่ะยอดการมองเห็นเยอะในช่วงแรกเนาะให้ใจเย็นๆก่อนถ้าเกิดว่าเราทำ manual campaign มา2 week แล้วยังไม่มียอดขายอ่ะทับทิมแนะนำให้ปรับ keyword หรือปรับตัวแคมเปญนั้นก่อนนะคะบางที keyword ที่เราใช้อ่ะมันอาจจะแบบยังไม่ดีพอคนอาจจะค้นหาไม่เยอะพอนั่นเองและในส่วนของการโฆษณาเนี่ยเราจะใช้เป็นแบบใช้วิธีการ bid ค่าคลิกนะคะก็คือบอกระบบว่าเรายินดีที่จะจ่ายค่าคลิกเท่าไหร่เป็นการประมูลค่าคลิกนะคะก็คือการที่ ตัวระบบเนี่ยเอาสินค้าเราไปแสดงต่อหน้าลูกค้าเนี่ยต่อให้เป็นร้อยเป็นพันครั้งเนี่ยถ้าไม่มีใครคลิกเลย เราจะไม่เสียเงินเลยนะคะ แต่ว่าถ้ามีคนคลิก 1 ครั้งเนี่ยเราจะเสียค่าคลิกนั่นเอง เราจะเสียเงินก็ต่อเมื่อมีคนคลิกสินค้าของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้เราจะเป็นการ bid ค่าคลิกว่าเรายินดีที่จะจ่ายคลิกละเท่าไหร่ อย่างเช่น เราจ่ายคลิกละ 10 บาท หรือจ่ายคลิกละ 20 บาท มีคนคลิก 1 ครั้ง เราจ่าย 10 บาท หรือมีคนคลิก 1 ครั้งเราจ่าย 20 ตรงนี้เราตั้งค่าได้เนาะ เพราะฉะนั้น มันก็ไม่ได้ราคาถูกมากนะทุกคน เราต้องทำให้มั่นใจว่าทุกๆ ครั้งที่มีการคลิกเนี่ยลูกค้าคลิก 1 ครั้งเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าสินค้าเราดีพอ พอลูกค้าคลิกเข้ามาปุ๊บลูกค้าจะต้องเห็นแบบ สินค้าเราสวยด้านในมีรายละเอียดครบถ้วน แล้วรู้สึกว่าอยากจะซื้อมันถึงจะคุ้มค่านึกออกไหมถ้าสินค้าเรายังไม่ดีพอ คลิกเข้ามาแล้วลูกค้าอาจจะแบบคลิกออกไปเลยก็ได้ มันก็จะไม่คุ้มค่าใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปรับหน้าตาสินค้าของเราให้ดูดีก่อนที่จะทำโฆษณาเนาะ เอาละค่ะ รายละเอียดก็มีประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสร้างแคมเปญกันเลยค่ะ
ต่อไปจะเป็นวิธีการสร้างแคมเปญโฆษณานะคะ ให้ทุกคนล็อกอินเข้าสู่ Account Amazon KDP ของตัวเองนะคะ แล้วก็มาที่ Marketing ตรงนี้นะคะ จากนั้นตรง Amazon Ads ตรงนี้เนาะ ให้ทุกคนเลือกเป็น amazon.com เนาะ อันนี้แล้วแต่เนาะว่าทุกคนจะทำการตลาดที่ประเทศไหนนะคะ อาจจะเป็น amazon.com ก็คือ USA เนาะ ถ้าเป็น .uk ก็จะเป็นอังกฤษนะคะ หรือจะเป็น.ca ก็ได้แคนาดา ประมาณนี้ประมาณ 3 ประเทศเนี้ยที่แบบ ถ้าเป็นการยิงแอดนะทัพทิมจะแนะนำเป็น 3 ประเทศนี้เนาะ เพราะว่าตลาดเขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะ โอเค วิดีโอนี้เราจะมากันที่ของอเมริกานะคะ เป็น amazon.com เนาะ จากนั้นก็คลิกที่ go to Ads console ค่ะ จากนั้นก็คลิกที่ agree นะคะ จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าแดชบอร์ดของ Amazon Ads นะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยทัพทิมแนะนำให้ทุกคนไปใส่บัตรเครดิตก่อนเนาะเผื่อใครยังไม่ได้ใส่บัตรเครดิตนะคะ เมนูด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้เอาเมาส์มาวางนะคะ แล้วก็ตรง Administration นะคะ จากนั้นคลิกที่ Sponsor Ads Billing ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีแจ้งเตือนอยู่เนาะว่า your billing address has not been registered นะคะ ให้ทุกคนคลิกที่ payment setting ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะบางทีอาจจะขึ้นเป็นแบบฟอร์มให้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ามันมีให้เลือกแบบนี้เนาะให้เราเลือกที่ United States ตรงนี้นะคะ จากนั้นตรงนี้นะคะเขาจะให้เรา register กรอกข้อมูลอยู่ 2 อันนะคะ ก็คือ billing profile setup แล้วก็ payment profile setup นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างเนาะ Who is the account manager นะคะ เราก็ใส่อันแรกไปเลยนะคะ advertiser brand owner นะคะ advertiser name นะคะ ใส่ชื่อเราลงไปเนาะ ต่อไปเป็นการกรอกที่อยู่นะคะ country ตรงนี้เลือกเป็นประเทศไทยได้เลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมใส่ที่อยู่ให้ครบนะคะ address postal code ก็คือรหัสไปรษณีย์นะคะ อำเภอเมืองจังหวัด แล้วก็อีเมลตรงนี้อย่าลืมใส่นะคะ ในส่วนของ Tax Info ตรงนี้เนาะ VAT number นะคะ ใส่เลขบัตรประชาชนลงไปนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ ในส่วนของ publicly display information ตรงนี้นะคะ เลือกอันไหนก็ได้นะ ที่แบบว่าเวลาเขายิงแอดอะค่ะ เขาจะมีชื่อของเราขึ้นมานะคะ จะเลือกเป็นนามปากกาของเราก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นชื่ออื่นก็ได้นะคะ ก็ใส่เป็นนามปากกาของเราลงไปเนาะ จากนั้นก็คลิก continue นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นในส่วนของ payment profile setup นะคะ ก็คือจะเป็นการกรอกข้อมูลบัตรเครดิตเนาะ ก็ใส่กรอกข้อมูลบัตรเครดิตลงไปนะคะ ตรงนี้ทับทิมจะไม่ได้ทำให้ดูเนาะ ให้ทุกคนกรอกข้อมูลตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสร้างแคมเปญโฆษณากันนะคะ ในส่วนของการสร้างแคมเปญโฆษณานะคะ เราจะกลับมาหน้านี้เนาะในแถบเมนูด้านซ้ายมือนะคะ ตรงแถบ Sponsor Ads ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Campaign Manager นะคะ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้เนาะสำหรับใครที่หน้าตาไม่เหมือนกัน ก็คือมองหาคำว่า create ad campaign create campaign อะไรแบบนี้นะคะ คือสร้างแคมเปญใหม่ขึ้นมา จากนั้นให้เราเลือกอันแรกนะคะ sponsor product นะคะ แล้วก็คลิก continue ตรงนี้ค่ะสำหรับแคมเปญอันแรกที่จะสอนทำอันนี้นะคะ จะสอนทำเป็นแบบ manual keyword targeting นะคะ ก็คือการเซตค่า ad แคมเปญด้วยตัวเองที่ใช้ keyword ในการทำโฆษณานั่นเองนะคะ มา ad format อันแรกนะคะ เราจะเลือกเป็น standard ad นะคะ จากนั้น ad group name ตรงนี้นะคะ ใส่ชื่ออะไรก็ได้หรือจะไม่แก้ก็ได้นะคะ ในส่วนของ product ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าทั้งหมดที่เราทำไว้เนาะ ให้เราเลือก add สินค้า add หนังสือหรือสมุดที่เราต้องการที่จะทำโฆษณาในแคมเปญนี้ คือสมมุติว่าใครทำสมุดหลายเล่มหลายแบบ ถ้าสมมติว่าแคมเปญนี้เราจะโฆษณาเฉพาะสมุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกที่เป็นสมุด หรือถ้าใครที่ทำอีบุ๊กแคมเปญนี้เราจะทำเฉพาะอีบุ๊กเราก็เลือกเฉพาะอีบุ๊กแบบนี้ก็ได้ ก็คือเลือกตามประเภทของสินค้าที่เราจะทำโฆษณาในแคมเปญนี้เนาะ ให้คลิก add สินค้าไปแบบนี้นะคะ ประมาณนี้อ่ะสินค้าที่เราเลือกก็จะมาโผล่ด้านขวามือนะคะ ก็คือสินค้าที่เราจะทำโฆษณาในแคมเปญนี้นั่นเอง ถ้าจะไม่เอาก็คลิกกากบาทกดปิดไปนะคะ ต่อไปในส่วนของ targeting ตรงนี้เราเลือกเป็น manual นะคะ เราจะยังไม่ทำ automatic เนาะ manual targeting อย่างที่พูดไว้มี 2 แบบนะคะ ก็คือทำแคมเปญตาม keyword เนาะกับทำแคมเปญตาม product เนาะเดี๋ยวอันนี้เราจะทำ keyword ก่อน เดี๋ยว product จะทำอันต่อไปนะคะ เราเลือกเป็น keyword targeting นะคะ เลื่อนลงมาตรง keyword targeting ด้านล่างนะคะ ตรง suggested ตรงนี้ก็คือเขาจะมี keyword ที่แนะนำให้เนาะว่า สมุดหรือว่าสินค้าที่เราเลือกเมื่อกี้ ควรจะใช้ keyword คำว่าอะไรในการทำโฆษณาแบบนี้เขาก็จะมีแนะนำนะคะ เขาก็จะมีราคาบอกเอาไว้ด้วยว่า ควรจะ bid ที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเราโอเคกับ keyword พวกนี้เราก็คลิก add เข้าไปได้เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะไม่ใช้ตัวที่เขาแนะนำนะ ให้ทุกคนมาที่ amazon.com นะคะ อย่าลืมเปลี่ยนเป็น .com เนาะทุกคน แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น books นะคะ แล้วก็ค้นหาคำที่เกี่ยวกับสมุดของเรามากที่สุดเนาะ ยกตัวอย่างเช่นสินค้าที่ทีมเคยทำให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะ เป็นสมุดที่หน้าปกเป็นรูปดอกไม้ครับทีมจะลองค้นหาคำว่า flower notebook ดู แบบนี้ก็คือลองค้นหาคำที่มันแบบ เกี่ยวกับสมุดของเรามากที่สุดนะคะ อันเนี้ยสิ่งที่เขาแนะนำมาก็คือ keyword ที่มีคนค้นหาเยอะนั่นเอง เราจะเอา keyword ทั้งหมดเนี้ย copy ไปนะคะ ลากเมาส์คลุมดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ copy นะคะ กด Ctrl C ก็ได้ กด copy แบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะสำหรับใครที่อยากจะได้ keyword คำอื่นก็ค้นหาคำอื่นไปนะคะ เรากลับมาตรงนี้ เราจะคลิกที่ enter list นะคะ แล้วก็วางตรงนี้นะ ให้ทุกคนลองเลือกเอาที่เกี่ยวข้องกับสมุดหรือว่าสินค้าเรามากที่สุดนะ อะไรที่ไม่เกี่ยวข้องก็ลบๆมันออกนะคะ ทีนี้ข้างบนตรงนี้นะคะ ให้เลือกเอาเฉพาะตัว broad นะคะ จากนั้นตัว bid เนาะ ตัว bid ตรงนี้ก็คือราคาที่เราเสนอต่อคลิก เราคลิกที่ custom bid นะคะ โอเค bid ตรงนี้ก็คือราคาต่อคลิก ถ้ามีคนคลิกสินค้าเรา1ครั้ง เรายินดีที่จะจ่ายเท่าไหร่ การทำ ad เนี่ยเขาจะพยายาม push เอาสินค้าเราเนี่ยไปโชว์หน้าลูกค้าให้เยอะที่สุดถูกไหม การที่เขาเอาสินค้าเราไปโชว์ให้ลูกค้าเห็นเนี่ย เราจะไม่เสียเงินเลยนะคะ ต่อให้เขาโชว์เราเป็นร้อยครั้งพันครั้งก็ไม่เสียถ้าไม่มีคนคลิก ถ้ามีคนคลิก1ครั้งเนี่ยเราถึงจะเสียเงิน bid ตรงนี้ก็คือค่าคลิกที่เรายินดีที่จะจ่าย สมมติมีคนคลิก1ครั้งเรายินดีที่จะจ่ายคลิกละเท่าไหร่ อย่างเช่นคลิกละ10บาท หรืออย่างเช่นคลิกละ20บาท อะไรประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่แบบทำเป็นแบบโน้ตบุ๊กเนาะทำเป็นแบบสมุด paperback อะไรอย่างเงี้ย แนะนำเป็นแบบ 0.3 คลิกละ 0.3 US ดอลลาร์ประมาณ 10 บาทนะคะสำหรับใครที่ทำเป็นหนังสือที่เป็นแบบ ที่ไม่ใช่ low content book ไม่ใช่ medium content book อะไรเงี้ย เป็น high content book แบบเป็นหนังสือเป็นเล่มอะเป็น e-book อะไรเงี้ย แนะนำเป็นแบบ 0.6 up นะคะ อันนี้เล่มนี้มันเป็นสมุดใช่ไหมเป็น paperback เราก็จะใช้แบบ 0.3 แบบนี้เนาะ แล้วก็คลิกที่ add keyword นะคะ ด้านขวามือตรงนี้ก็จะมี keyword ที่เราเพิ่มเข้าไปแล้วก็ราคา bid จะอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อไปในส่วนของแคมเปญตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกเป็น Down Only ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันแบบ over budget เกินไปนะคะ เราจะเลือกเป็น Down Only เนาะ จากนั้นตรง setting สุดท้ายข้างล่างนะคะ ให้เราใส่ชื่อ campaign name ลงไปเนาะ ให้ใส่ให้เราจำได้แล้วกันว่าแคมเปญนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่างเช่นแคมเปญนี้อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ ให้เราจำได้เนาะว่าเราทำอะไรกับแคมเปญนี้นะคะ จากนั้นก็เริ่มวันที่ เริ่มทำโฆษณาแล้วก็วันที่จบโฆษณานะคะ อาจจะเป็น 1 สัปดาห์หรือ 2 สัปดาห์เนาะอย่างที่บอกไว้ ก็คือแนะนำเป็น 2 สัปดาห์แล้วค่อยมาดูผลแล้วก็ค่อยมาเปลี่ยนทีหลังนะคะ ในส่วนของ budget เนาะอันนี้จะเป็นงบประมาณรายวันนะคะ ว่าเราจะ ยินดีที่จะจ่ายรายวันที่เท่าไหร่นะคะ เขาก็แนะนำว่าให้อย่างน้อยเนี่ยวันละ 10 ดอลลาร์ถ้าไหวนะ ถ้าไหว 10 ดอลลาร์ก็ประมาณ 300 กว่าบาท 370 ประมาณนี้ต่อวันนะคะ หรือถ้าใคร มีงบไม่เยอะอาจจะใส่วันละ 5 ดอลลาร์ก็ได้ ประมาณ 200 บาทอะไรเงี้ย จากนั้นนะคะก็คลิกที่ launch campaign ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการสร้างแคมเปญอันแรกเนาะ keyword targeting นะคะ ต่อไปเราจะทำแคมเปญแบบที่ 2 นะคะ กลับมาที่หน้านี้เหมือนเดิมเลย แล้วก็คลิกที่ continue ตรง sponsor products นะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้เหมือนเดิมนะคะเราเลือกที่ standard ad เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นตรง products นะคะ เราก็เลือก ad สินค้าที่เราต้องการที่จะโฆษณาในแคมเปญนี้เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของ targeting ตรงนี้เราก็จะไปที่ manual targeting นะคะ เมื่อกี้เราทำ keyword targeting ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำ product targeting ตรงนี้นะคะ เลือกเป็น product targeting ค่ะ ในส่วนของ product targeting ตรงนี้นะคะ เราจะกลับไปที่ amazon.com เหมือนเดิม เรากลับกันมาที่ amazon.com นะคะ ทับทิมค้นหาคำว่า flower notebook เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น all นะคะ ตรงนี้ทับทิม sort by best seller นะคะ ให้เรียงลำดับตามที่แบบสินค้าที่ขายดีที่สุดนะคะสำหรับขั้นตอนนี้อาจจะต้องแบบว่าทำนานนิดนึงนะคะ อันนี้จริงๆมันจะมี extension ช่วยอยู่เนาะ แต่ว่าเราจะทำเป็นแบบ manual นิดนึงนะคะ เราคลิกเข้าไป open new tab แบบนี้นะคะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บนะทุกคนให้มองหาให้ทุกคนเลื่อนลงมานะคะ copy ตรง ASIN ตรงนี้ของทุกเล่มเลยนะ นี่ copy แบบนี้นะคะ แล้วกลับมาที่หน้าแคมเปญตรงนี้เนาะ คลิกที่ individual products นะคะ แล้วก็ enter list ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอา ASIN มาใส่แบบนี้นะคะ ให้ทำแบบนี้กับทุกเล่ม ในหน้าแรกเอาที่แบบว่าสินค้าขายดีนะคะ แล้วก็ copy ASIN ในหน้าแรกอย่างเงี้ย มาใส่ให้หมดเลย ถ้าอันนี้เขาไม่ใช่แบบ paperback เนาะก็คือเอา ISBN ตัวนี้มาใส่นะคะ แบบนี้ ก็คือ copy ASIN ของทุกเล่มในหน้าแรกที่เขาขายดีอ่ะ มาให้หมดเลยนะ ใส่ตรงนี้นะคะ จากนั้นตัว bid ค่ะ เหมือนเดิมเลยเราคลิกเป็น custom bid นะคะ ก็จะราคาเดียวกันเลยนะคะสำหรับใครที่ทำเป็นแบบสมุดเนาะ paperback อะไรอย่างเงี้ย ก็จะแนะนำให้เริ่มต้นที่ 0.3 นะคะ หรือถ้าใครทำเป็นแบบหนังสืออะไรเงี้ย ก็คือเริ่มที่ 0.6 เนาะ จากนั้นก็คลิกที่ target นะคะ ตรงนี้ก็คืออย่าลืมเลือกเป็น expanded นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็น expanded ออกมาแบบนี้นะคะ โอเค เลื่อนลงไปข้างล่างเนาะ ในส่วนของ campaign bidding strategy นะคะ ก็เลือกเป็น down only เหมือนเดิมนะคะ setting ตรงนี้ก็อย่าลืมใส่เป็นชื่อแคมเปญที่เราทำให้เรารู้เนาะว่าแคมเปญนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเลือกวันที่เริ่มต้นกับวันที่จบนะคะ แล้วก็ใส่ budget ไปอาจจะเป็น 5 ดอลลาร์เหมือนเดิมก็ได้ค่ะ แล้วก็คลิกที่ launch campaign นะคะ ต่อไปนะคะ หลังจากที่เราทำแคมเปญแบบ manual มาครบ 2 สัปดาห์แล้วเนี่ย หรือถ้าใครได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ แล้วอยากจะทำ optimize เลยก็ได้นะ คือถ้าแบบว่าทำ manual แล้วได้ยอดขายแล้ว เราจะมาทำ optimize campaign โดยการที่เราจะเปลี่ยนให้มันเป็นจาก manual เป็น automatic เนาะ ให้ทุกคนมาที่หน้านี้เหมือนเดิมนะคะ หาคำว่า create campaign นะคะ สร้างแคมเปญใหม่เนาะ เราก็จะเลือกเป็น sponsor products เหมือนเดิมนะคะ คลิกที่ continue ค่ะ จากนั้นเข้าสู่หน้านี้นะคะ เราก็เลือกที่ standard ad เหมือนเดิมค่ะ ในส่วนของสินค้าตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เลือกสินค้าที่เราจะให้มันเข้าร่วมแคมเปญนี้เนาะ ก็เลือกเป็นสินค้าที่เรารู้สึกว่ามันขายดีจากการที่เราทำ manual campaign มาก่อนหน้านี้ใช่ไหม จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ในส่วนของ targeting ตรงนี้เราจะเลือกเป็น automatic นะคะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่า bid เนาะว่าเรายินดีที่จะจ่ายคลิกแล้วเท่าไหร่นะคะ ก็ไปดูข้อมูลก่อนหน้านี้ในที่เราทำแคมเปญก่อนหน้านี้เนาะว่า สมุดหรือว่าหนังสือที่เราขายดีเนี่ย ค่าคลิกส่วนใหญ่แล้วมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็ให้ใส่ราคาประมาณนั้น โอเคไหม ตรงนี้นะคะ ให้ใส่ราคาที่เราทำก่อนหน้านี้ไป ว่าแบบเฉลี่ยแล้วมันประมาณเท่าไหร่ จากนั้นในส่วนของแคมเปญนะคะ ก็เลือกเป็น Down Only เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านล่างสุดเนาะชื่อแคมเปญก็อย่าลืมใส่อะไรที่แบบทำให้เรา จำได้นะว่าแคมเปญนี้เกี่ยวกับอะไรนะคะ อาจจะเป็นแบบ Automatic ก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกเป็นวันที่เริ่มกับวันที่จบแคมเปญเนาะแล้วก็อย่าลืมใส่ Daily Budget ไปนะคะ จากนั้นก็คลิก Launch Campaign ได้เลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการสร้างแคมเปญโฆษณาก็ไม่ยากเลยเนาะอย่างที่บอกเอาไว้แล้วนะคะว่าให้ลองเลือกเป็นแบบ manual ก่อนแล้วค่อยหา winning product เสร็จแล้วก็มาปรับเป็นแบบ auto ทีหลังนะคะ เน้นย้ำอีกทีนึงเนาะว่าการยิงแอดไม่ได้การันตียอดขายนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะมีแค่ impression ขึ้นมาแล้วไม่มีคนคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็ลองปรับดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามี impression ก็คือมีการมองเห็นสินค้าเราแต่ไม่มีการคลิกแสดงว่าชื่อสินค้าเรายังไม่ดีพอ หรือว่าหน้าปกเรายังไม่ดีพอนั่นเองนะคะ ไปปรับ 2 อันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามียอดคลิกเข้ามาแต่ยังไม่มียอดขายอ่ะไปปรับด้านในนะคะว่า A description เรายังไม่ดีหรือเปล่า เขียนรายละเอียดสินค้าทำ A plus content ยังไม่ดีหรือเปล่า หรือว่าเรายังแบบไม่มีรีวิวที่แบบน่าสนใจมากพอหรือเปล่านะคะ ก็ลองไปปรับดูตรงนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าจะมีประโยชน์เนาะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทัพทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ